โอ้ย บ่ถืกดอกนี่ โอ้ย ข้าจะเว้า <laughs> เล่นปลาแนวใดวะ โอ้ย มึงเอ้ย ปลานิล มันบ่ถืกตัว ลูกปืนไฟจอดอยู่ดินพุ้น โอ้ ฮ่า ขวบมึงเอ้ย เงือดหลาย เอ้ย ก็พอเบิ่งพองามๆ นี่ล่ะ ปืนดาดมันก็คือ ฟ้าวโพด <laughs> โอ้ย หมวกมาอะไรเนี่ย วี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 นี่นะ ว่าชวนคุยดีละ <laughs> โอ้ย ว่ามันสิได้ลุ้นพี่น้องเอ้ย นิลแม่บักใหญ่ เป็นโลพุ้นละพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งอะ น้ำมันใสเนาะพี่น้อง น้ำหลอกตาคัก นี่สองเทื่อแล้วปลานิลตัวนี้ งวดก่อนก็ไกล งวดนี้ยิงไกลๆ บ่ถืก จะหากินหยังได้ เอ้า บานนี้สิมาดอกจี พี่น้อง มาอีกแล้วพี่น้อง ปลาค่อ พอปนนี่ละพี่น้อง ทันบ่เนาะ โอ้ย บ่ทันพี่น้อง มันอยู่มุมมืด โอ้ย เข้าป่าพักโตขึ้นแล้วพี่น้อง เอารุ่นไหมรุ่นไหม เดี๋ยวมันก็ออกมาอีกครับ เฮ้ยมาถืออีกแล้ว อีกแล้ว <laughs> โอ้ยยิงป่าแม่ มาถือว่าลูกปืนไฟจะจัดไปหุ่น ควาน ตัวว่านั่นละ โอ้ยขี้ไล่คัก
ทำนี่บ่ถือ
มันบ่ถือจำได้มันก็บ่ถือเด้ บ่ถือตัวลูกปืนไฟจัดจัดหุ่น
ถือมันเงือบตัวน่ะ
เออ
ถือมันเห็นบุบๆเลย
มันบ่แม่นของตายเนาะ
ถือผ้าเงาเงาเลยผ้าเลย
ผ้าหลีดเขาแล่น วืดวืดเล่นพุ่นแล้ว น้อยใหญ่ก็ได้ อุ้ย กินข้าวกับเกลือห้อยแล้วพี่น้อง
ทางยอมาจากว่านึงเหรอ
งึดหลายงึดหลาย
เรื่องล่างขวดมาเนี่ยมันแล้วบ่ายสามบ่ายสี่ ทางล่างนี่เนาะ โล2 ขีดว่ะ
เออ
แม่ว่าผ้าเอ็นแรงกับไรลี่อยู่ใส่ โดดลงเลยคน ใส่ตัก เงียบหลอดนะเสือว่า
คนโดดน้ำไม่ว่ากันเลยบ่
โอ้ไปมันลี่มันแรงมันตัวเทียบน้อง
เออ
โอ้กินไปสองข้าวผู้บวชว่าสองสามคน ตั้งใจไว้อยู่เว้ย ไอ้เดียนมากลางว่าบ่ได้ว่า
เออ เอามองลงกลางอยู่กันเถอะ
เพิ่นเห็นข่อยได้เพิ่นก็มากลางนะ
เออ
อ๋อยังอยู่ตัวนึงคู่กันนี่ล่ะมันไงมันตัวนี้ดอกว่า
เออ
เฮ้ยคนใดเทียมนะอยู่นี่ตามเบิ่ง ไม่ยิ่งอยู่เห็นบ่เห็น
เออ
มันผ่านข่อยเลยนี้ แล้วคุณละมาบ่ขึ้นจักเลยบ่ได้เบิ่งนำ
เออพี่น้อง กินข้าวกับเกลือห้อย <laughs> เอามื้อนี้มันบ่หมานหรอก
จะมือได้บ่
มันก็
บ่ได้พ้น
พอได้ปนได้แก้วนี่ละ มื้อนี้ออกมา ซื่อๆ แก้แง่นมื้อนี้แก้แง่น
สิมาเนี่ยได้ก็ถือ
เออหลับตายิ่งก็ถือ
สิมันข่อยเห็นว่าข่อยยิงยืนอยู่ละละ แต่น้ำมันท่าน เขาขวดว่าหลายพุ่น
เออ
ไปเผือว่าไงดอกว่า
มันก็ฉลาดขึ้นเนาะมันปลามันฉลาดแล้วเนาะ
โอ้คนยิงมันดูคน
เออ
รู้จักเลย ปั๊บลงปั๊บเลย
ที่พวกฟ้าวเนี่ยละยิ่งก็ได้
เฝ้าเลยนะ
ฟ้าวจังไหน ย่านมันลงก็คุยกันอยู่เนาะ
มันบ่ได้ย่านคนดอกมันแต่มันขึ้น
แม่น
นี่แหละคนเห็นแล้วได้ยิน
เออ
อย่างนี้ได้ก็ขึ้นข้างล่างก่อนบ่สนใจคันขี่มอเตอร์ไซค์ยิงว่าพวกที่
มันว่าเฮาบ่เห็นมันพร้อมพุ่นแล้ว
ลูกตะแลขี่มอเตอร์ไซค์
เออ
เห็นก็จอดยิง
เห็นหลายๆคนอยู่ สุดอย่า
ขี่มอเตอร์ไซค์ยิง
เออ
ขี่จักรยานดอกสังนั่น
เออ เอาพี่น้องบ่หมานแล้วล่ะมื้อนี้ ฮู้แล้วล่ะว่าบ่หมาน <laughs>
ไม่รุ่น
เออ มือใหม่มาว่ามัน
ใจเลยแบบไม่ได้เคยขึ้น ไม่ได้ว่าคนนะ ก็ตอนนั้นว่า
เอา ไฟหน้าจังว่ากันยังว่ารุ่นมื้อนี้เอาซ้ำนี่แหละพี่น้องบ่หมานแล้วไปกินข้าวกับเกลือโห้ยพุ่น <laughs> เอาสำหรับคลิปนี้ก็พอกันซ้ำนี้คลิปหน้าเจอกันใหม่ ให้อยู่ดีมีแห้งแข็งแรงสุขุสุขคน สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม